ครับก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Pexham Anfield นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการพรีวิว นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นัดเปิดฤดูกาลนะครับ 2025-2026 นะครับ เราก็จะพรีวิวกันที่คู่ ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับ เจอกับบอร์นมัธนะครับ แล้วก็ส่วนในคู่อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะ ทายผลการแข่งขันไปนะครับ ก็เริ่มพรีวิวกันเลยนะครับ คู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธนะครับ ซึ่งจะเตะกันใน วันศุกร์นะครับตี 2เป็นคู่แรกเลยนะครับ ของฤดูกาล ก็ คู่นี้นะครับ ผลงานที่เจอกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ย ต้องบอกว่า ลิเวอร์พูล ชนะรวดเลยนะครับ 5 นัดนะครับ ยิงไปได้ทั้งหมด 14 ลูกนะครับ เสียให้บอร์นมัธไปแค่ 2 ลูกนะครับ ฤดูกาลที่แล้วนะครับ เจอกันในบ้านในแอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลชนะได้ 3-0 แล้วก็ไปเยือนนะครับบอร์นมัธ ลิเวอร์พูลก็ยังชนะอีก 2-0 นะครับ แต่ในการชนะ 3-0 เนี่ยต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ดูสกอร์ห่าง แต่ว่าเท่าที่จำได้เนี่ย เหมือนกับบอร์นมัธเนี่ยค่อนข้างสู้นะครับ สู้ได้ดีด้วยนะครับ แต่ว่าสกอร์มันอาจจะค่อนข้างห่างนะครับ แล้วก็ผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นที่ของลิเวอร์พูลนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บและติดโทษแบนนะครับ ก็มีกราเฟนแบกนะครับ ที่ติดโทษแบนตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะสุดท้ายโดนใบแดงนะครับ แล้วก็มีแบดลี่นะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนในรายของโจโกเมสเนี่ย ข่าวเนี่ยยังไม่แน่นะครับ ว่าเหมือนกับมาซ้อมเริ่มกลับมาซ้อมแล้วนะครับ แต่ ยังไม่แน่ใจนะครับ อาจจะมีชื่ออย่างดีก็น่าจะมีชื่อแค่เป็นสำรองนะครับ ก็ ผู้เล่นนะครับของลิเวอร์พูลเอาเฉพาะของลิเวอร์พูลนะครับ ที่คาดว่า จะลงสนามนะครับ ก็ แน่นอนนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิสซงเบเกอร์นะครับ แบ็คขวาจะเป็นฟริมปงนะครับแบ็คซ้ายจะเป็นเคอร์เคสนะครับ คู่เซนเตอร์ก็จะเป็นคู่เดิมนะครับจะเป็นฟันไดกับโคนาเต้นะครับ ส่วน3มิดฟิลด์นะครับ เนื่องจากกราเวนแบกเนี่ย ติดโทษแบนนะครับ ก็น่าจะใช้แม็กอลิสเตอร์นะครับลงมาเป็นตัว รับตัวโฮลบอลนะครับ คู่กับโซบอสไลน์นะครับ ซึ่งอาจจะยืน สลับกันนะครับคู่นี้แล้วก็ให้ ตัวทำเกมนะครับ ก็เป็นฟลอเรนเวียตนะครับ เป็นตัวทำเกมเต็มที่นะครับ ส่วน 3 ตัวรุกด้านบนนะครับ ก็ ทางขวาก็เช่นเดิมครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทางซ้ายก็ คักโบนะครับ แล้วก็ หน้าเป้าตัวใหม่นะครับติเก้นะครับ ก็ คู่นี้นะครับ ต้องบอกว่า <laughs> มันเหมือนแพ้ทางกันนะครับ คือ เจอกันมาเนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลยิงได้ถึง 14 ลูกครับคือยิงเยอะด้วยนะครับ และเสียแค่ 2 ลูกนะครับ ก็ ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าบอร์นมัธเนี่ยทำผลงานค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับค่อนข้างดี แต่ว่าบอร์นมัธเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับก็คือตอนนี้ ไคลเวิร์ตนะครับตัวดาวซัลโวของฤดูกาลที่แล้วนะครับประจำทีมเนี่ยดาวซัลโวประจำทีม มีอาการบาดเจ็บนะครับลงไม่ได้นะครับ แล้วผู้เล่น ตัวรับแนวรับทั้งหมด3ตัวนะครับที่ย้ายออกไป นะครับก็มีเคอร์เคสเนี่ยที่มาอยู่กับเรานะครับมีเฮาเซนที่ไปมาดริดแล้วก็มีกองหลังอีกตัวหนึ่งที่ย้ายไป เปเชนะครับ ก็กองหลังของบอร์นมัธเนี่ย เท่ากับมีปัญหาเลยครับเท่ากับต้องเซตใหม่3ตัวก็เกือบหมดนะครับทั้งแผงหลัง4ตัวเนี่ย แล้วก็รวมถึงผู้รักษาประตูด้วยนะครับดีนเฮนเดอร์สันตอนนี้ก็ไปอยู่กับอาร์เซนอลแล้ว นะครับ ก็เท่ากับว่าแนวรับเนี่ยแทบจะเปลี่ยนทั้งแผงเลยทั้งแนวรับแล้วก็ ผู้รักษาประตูนะครับก็น่าจะเป็นปัญหานะครับทำให้เอเรโอล่าเนี่ยอาจจะต้องปรับจูนทีมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเนี่ยมาเจอกันนัดลิเวอร์พูลนัดแรกแล้วเป็นทีมที่ค่อนข้างเหมือนแพ้ทางกันด้วยนะครับแพ้กันเยอะด้วย ตอนนี้ผมก็เลยมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ย น่าจะ ชนะได้ไม่ยากนะครับ ด้วยสถิติหลายๆอย่างนะครับมันก็บ่งบอกนะครับแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดฤดูกาลมา นัดแรกเนี่ย ไม่แพ้มาหลายนัดมากแล้วนะครับหลายฤดูกาลมากแล้ว ก็คิดว่านะครับคู่นี้สกอร์ก็ น่าจะออกมา 3-1 นะครับคิดว่าน่าจะชนะ2ลูกนะครับเป็นอย่างน้อยก็คือ 3-1 สกอร์ 3-1 นะครับคือไอ้ที่มีลูกหนึ่งเนี่ยติ่งออกมาเนี่ยที่เสียเนี่ย คือยังไม่มั่นใจต้องบอกเลยว่ายังไม่มั่นใจ แนวรับลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่า pre-season เนี่ยเสียประตูทุกนัดเลยนะครับ ก็เลยมีติ่งไว้นิดนึงนะครับว่า ลิเวอร์พูลชนะได้ไม่ยากแหละแต่อาจจะเสียประตูนะครับก็เลยเป็นสกอร์นี้นะครับ ส่วนคู่อื่นนะครับเดี๋ยวจะ พูดไปทีละคู่นะครับแล้วก็แจ้งเป็นผลการแข่งขันไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการคลิปยาวเกินไปนะครับ ก็ จะมี ในวันเสาร์นะครับคู่ 6:30 นนะครับแอสตันวิลล่าเจอกับ นิวคาสเซิลนะครับ คู่นี้ผมก็ทายว่าน่าจะเสมอกันนะครับ 1-1 คู่ถัดไปนะครับ เป็นช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับก็เป็นไบรตันนะครับเจอกับฟูแล่ม คู่นี้ผมก็ทายว่าเสมอเหมือนกันนะครับเพราะว่าฟุตบอลเปิดฤดูกาลเนี่ยมัน ทุกทีมก็ยังจะระมัดระวังตัวแล้วก็เรื่องความไม่ลงล็อกลงตัวมันน่าจะมีนะครับก็คู่นี้ก็ทายว่าเสมอกัน 0-0 นะครับ คู่ถัดไปครับซันเดอร์แลนด์ เจอกับเวสต์แฮมนะครับ คู่นี้ซันเดอร์แลนด์เป็นน้องใหม่นะครับขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพ เจอกับเวสต์แฮมที่ ฤดูกาลที่แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าฤดูกาลนี้น่าจะ ดีขึ้นนะครับก็คิดว่าเวสต์แฮมเจอน้องใหม่ก็น่าจะรับน้องหน่อยนะครับก็น่าจะชนะได้ 2-0 นะครับ คู่ถัดไปนะครับสเปอร์เจอกับเบอร์ลี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเบอร์ลี่น้องใหม่ออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ ต้องบอกว่ามีการปรับโฉมนะครับปรับเปลี่ยนผู้จัดการทีมด้วยนะครับก็ คิดว่าคู่นี้สเปอร์น่าจะชนะได้นะครับ 2-1 นะครับ อาจจะยิงได้ไม่เยอะเพราะว่าเบอร์ลี่เนี่ยเท่าที่ดูสถิติเมื่อฤดูกาลที่แล้วในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็ค่อนข้างเสียประตูน้อยนะครับเป็นทีมที่เล่น เหนียวแน่นนะครับ คู่ถัดไปนะครับเป็นช่วง 5 ทุ่มครึ่งของวันเสาร์นะครับก็จะเป็นวูฟเจอกับแมนซิตี้นะครับคู่นี้ก็ ว่า แมนซิตี้น่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับ ก็ ต้องดูครับผมว่าปีนี้ซิตี้น่าจะกลับมา คงไม่เป็นเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับ ฤดูกาลนี้เนี่ยผมว่าซิตี้ซื้อตัวมาค่อนข้างดีนะครับมีการปรับทีมได้ดีนะครับ คิดว่าฤดูกาลนี้น่ากลัวครับ ก็คิดว่าซิตี้น่าจะชนะวูฟไปได้ไม่ยากนะครับ 2-0 นะครับ แล้วก็ข้ามไปใน วันอาทิตย์นะครับคืนวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มนะครับ ก็จะเป็นคู่เชลซีนะครับเจอกับคริสตัลพาเลซ คู่นี้ก็มองว่าเชลซีนะครับที่ ตั้งแต่ได้แชมป์สโมสรโลกมาเนี่ย แล้วก็ฟอร์ม ยังค่อนข้างดีนะครับ ดูแล้วน่ากลัวนะครับ เป็นทีมวัยรุ่นที่เหมือน ได้เจอความสำเร็จแล้วมันเหมือน up ตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อันนี้เจอกับคริสตัลพาเลซ ผมก็มองว่าน่าจะชนะได้นะครับ อาจจะยังชนะได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าดูจากคริสตัลพาเลซที่เจอลิเวอร์พูลในคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ย พาเลซก็เล่นค่อนข้างดีนะครับเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับก็ มองว่าเชลซีน่าจะชนะได้ 2-1 นะครับคู่นี้ คู่ถัดไปครับฟอเรสต์นะครับเจอกับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ต้องเสียโมโม่ไปให้แมนยูนะครับก็ ถือว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเสียตัวสำคัญเลยนะครับแล้วก็ มาเจอกับฟอเรสต์ ซึ่งเล่นดีมากๆในบ้านนะครับเกมฟอเรสต์ในบ้านเนี่ยเชื่อถือได้นะครับคู่นี้ก็ยังคิดว่าฟอเรสต์น่าจะชนะได้นะครับ 1-0 เป็นอย่างน้อยนะครับคู่นี้ คู่ถัดไปครับเป็นช่วง 4 ทุ่มครึ่งครับเป็นบิ๊กแมตช์ตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นแมนยู นะครับแมนยูไนเต็ดนะครับ เจอกับอาร์เซนอลนะครับรองแชมป์3สมัย คู่นี้ มองว่าจริงๆผมมองว่าอาร์เซนอลดูเหนือกว่านะครับ แต่การเสริมทัพของอโมริมเนี่ย ก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแนวรุกเนี่ยได้เปลี่ยนโฉมใหม่เลยนะครับก็ได้ทั้งคุนย่าทั้งเอมโบโมทั้ง อะไรเชสโก้นะครับ ก็คิดว่า น่าจะทำได้ดีนะครับแล้วก็บวกกับได้เล่นในบ้านเป็นการเปิดสนามนัดแรก แมนยู คงไม่อยากแพ้ในนัดแรกนะครับนัดเปิดสนาม ก็คู่นี้คิดว่า น่าจะเสมอกันแบบสนุกนะครับน่าจะเสมอสู้กันแบบสนุกนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเสมอกันที่ 2-2 นะครับ อาร์เซนอลอาจจะสะดุดตั้งแต่นัดแรกนะครับคู่นี้ แล้วคู่ถัดไปนะครับเป็นคู่สุดท้ายนะครับของ สัปดาห์แรกนะครับก็จะเตะกันในคืนวันจันทร์นะครับเวลา 2:00 น.ลีดนะครับน้องใหม่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับ คู่นี้ ต้องบอกว่าลีดหายไปนานเหมือนกันนะครับหายไปนาน นานพอสมควรนะครับก็มาเจอกับเอเวอร์ตันที่เดวิดมอยคุมนะครับก็ คู่นี้มองว่า ลีด นะครับได้เล่นในบ้าน แล้วผมมองว่าลีดเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่ ทีมหนึ่งที่มีโอกาสที่จะน่าจะรอดนะครับน่าจะรอด มีโอกาสที่จะรอดตกชั้น มากที่สุดนะครับในบรรดา3ทีมลีดเบอร์ลี่ซันเดอร์แลนด์เนี่ย ส่วนตัวนะครับมองว่าลีด มีโอกาสที่จะรอดตกชั้นมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าลีดน่าจะเฉือนชนะเอเวอร์ตัน ในนัดเปิดสนาม ได้นะครับก็มองว่าน่าจะชนะ 2-1 นะครับ ก็ ทั้งหมดครบทุกคู่นะครับ10คู่นะครับรวมถึงพรีวิว คู่ที่ เราสนใจนะครับคู่ลิเวอร์พูลนะครับ ก็ วันนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้ในการพรีวิวนะครับ ก็ฝากไว้ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงนะครับช่องกลับมาทำใหม่แล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับ แล้วก็ขอให้ดูฟุตบอลกันให้สนุกนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ ไม่เกี่ยวข้องกับการพนันนะครับ สวัสดีครับ